มาแล้ว ณเดชน์ญาญ่าแต่งตัวเข้าธีม ร่วมงานปาร์ตี้หมากคิมก่อนวันวิวาห์ ล่าสุดญาญ่า อุรัสยาและทีมเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาในลุคสีชมพู ร่วมงานปาร์ตี้งานแต่งหมากคิม เรียกว่าเป็นงานแต่งงานที่ตอนนี้แฟนๆนั้นต่างตั้งตารอคอยที่จะชมเลยล่ะค่ะสำหรับงานแต่งของหมากปริญและคิมเบอร์ลี่ที่จัดขึ้นที่ประเทศอิตาลีริมทะเลสาบเลคโคโมที่สวยงามดุจราวเทพนิยายเลยล่ะค่ะ และก่อนที่จะถึงงานวิวาห์ทั้งคู่นั้นก็ได้มีการจัดงานปาร์ตี้เล็กๆเพื่อสังสรรค์ในกลุ่มเพื่อนฝูงที่มาร่วมงานแต่ง ซึ่งจากภาพและบรรยากาศที่ถูกแชร์นั้นก็จะมีภาพของณเดชน์และญาญ่าเนี่ยที่มาในชุดเข้าธีมสีชมพูกันเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าคู่เนี่ยเขาจัดลุคมาแมทกันจริงๆเลยล่ะค่ะ สวยหล่อสมกันไม่แพ้เจ้าบ่าวเจ้าสาวกันเลยจริงๆ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ